ในโอกาสนี้นะครับเชิญน้องซันนี่เป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับมอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกนะครับเป็นการแสดงความขอบคุณที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดให้การสนับสนุน True Academy Fantasia Season 6แด่ท่านกรรมการผู้จัดการครับ มีกรอบรูปด้วยนะครับ เป็นลายเซ็นของน้องๆทุกคนนะครับ เราเห็นกรอบรูปนี้อยู่ที่บ้านเอฟนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชิญพิตตี้เก็บของนะครับเดี๋ยวต้องเชิญคุณสาระอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่านกรรมการผู้จัดการมอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลทุนประกันรวม 24 ล้านบาทและกรอบรูปสแตมป์ที่ระลึกนะครับให้กับทั้ง 12 นักล่าฝันครับเริ่มจากกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลทุนประกัน 1 ล้านบาทท่านแรกได้แก่ V ต้องทำเหมือนอาตอยหรือ V7 ครับน้องกฤษมงคลศิลปีครับ พี่ๆแอบทำสแตมป์ให้กับน้องๆด้วยนะครับเป็นสแตมป์ที่ไปใช้ได้จริงด้วย แต่ตอนพี่ก๊อฟทำพี่ก๊อฟส่งรูปไปด้วยเขาไม่รับเขาตีกลับ ครับท่านต่อไปครับ V11 ครับขออีกครั้งนะครับ mock up ไว้ข้างหน้านะครับเดี๋ยว น้องๆ backstage ที่ส่งนะครับเดี๋ยวขอ mock up ไว้ด้านหน้านะครับ ท่านต่อไปครับ V11 ครับแท็บบี้รัฐาโกกิลานนท์ครับ
อ๋อบ๊อบบี้
ขอบคุณครับ V12 ครับน้องอิดศรีว่องไทยครับ วันนี้พิตตี้เราส้นสูงมากเลยนะครับ ต่อไปครับ V1 ครับน้องอิกกัญญาทัศน์ชูวงศ์ครับ นะครับต่อไปครับ V2 น้องออฟชานรงค์หอมชิดน้องออฟบอดี้สแลมของเรานั่นเอง แล้วคนชื่อลงท้ายด้วยสระออฟออฟออฟก๊อฟก๊อฟนี่จะหน้าตาดีด้วยเลยนะ
คะ อุ๊ย อะไรนะคะ
ขอบคุณครับต่อไปครับ V4 นิวตี้นิตินันท์ชายเขียนครับ
อะไรนะคะ อย่าดีกว่าค่ะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะกรูลงไปด้วย ค่ะขอโทษนะคะ โทษนะคะ
ขอบคุณครับต่อไปครับ V9 นุกนิกนันซินีนามวงครับนุกนิกจะผมสั้นลงเรื่อยๆนะครับ มาคราวหน้านุกนิกจะโกนหัวหรือเปล่า ครับชุดต่อไปนะครับเป็นกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลทุนประกัน 3 ล้านบาทครับได้แก่ V3 กุญแจซอนป่านทองคุณทองครับ ก็ตอนนี้ไปเป็นกุญแจใจของใครหลายๆคนรวมทั้งพี่กอล์ฟด้วย ไขพวกต่อไปครับ V8 ครับน้องแม็กวีระดลหวังเจริญพร ครับต่อไปครับ V5 น้องทีชลิตพรหมชนะครับ ต่อไปครับ V10 ครับน้องแอนสิริพันธ์นำเจริญสมบัติครับ เอาละครับก็ครบทุกคนแล้วนะครับ ยัง เอาละครับและสำหรับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลทุนประกัน5 ล้านบาทครับได้แก่ V6 ซานินิพาพรทิติธนการครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการถ่ายภาพที่ระลึกกับน้องๆทั้ง12คนครับเรียนเชิญครับ และเรามีพี่ซุปซีดกับพี่กะหลองมาด้วยนะครับขอน้องผู้ชายมานั่งข้างหน้าได้ไหมครับ พี่ซุปซี่เนี่ยจะอยู่ใน Sunday Party นะครับทุกคนจะเห็นแต่พี่กะหลองน้อยใจมากไม่ได้ไปวันนี้ขอมาอยู่กับน้องๆด้วยนะครับ พี่กะหลองฝั่งนี้เลยครับพี่กะหลองเชิญครับ น้องๆถ่ายรูปก่อนนะครับ รักคิดถึงเอาละครับน้อง กะหลองเยอะนะเนี่ยเชิญครับกะหลองใกล้ซันนี้ได้ครับใกล้ซันนี้ได้ครับ ยิ้มหวานครับทุกคนยิ้มหวานครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับสื่อมวลชนเราหลายแขนงนะครับรอบรวมแล้วประมาณ10,000 กว่าตัวนะครับตอนนี้ ยิ้มครับมองตรงไปครับยิ้มหวานครับ พร้อมนะครับ ทุกคน เสร็จนะครับครับผมต้องขอขอบพระคุณท่านครับผม เรียนเชิญท่านผู้บริหารของทรูนะครับ เรียนเชิญคุณพิธพรนะครับคุณถ่ายภาพที่ระลึกด้วยครับ เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวมาหน่อยครับซุปซี่กระลองครับขยับออกมาหน่อย ซานิขยับออกมาหน่อยครับโอเค อีกครับขยับหน่อยครับ ซานิขยับออกมาอีกหน่อยครับโอเคครับ เอาซุปซี่โอเคโอเคกระลองครับซุปซี่ขโมยซีนไปแล้วครับกระลองเอาให้เต็มที่เลยครับอยู่ใกล้ซานิกว่าครับ น่ารักมากเลยนะครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับและเชิญน้องๆAF6ทุกคนไปพักผ่อนด้านล่างด้านหลังเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บของเรียบร้อยครับซูซี่ก็ลองพาพี่ๆเข้าบ้านก่อนลูกโอ้กอดกันเข้า เดี๋ยวยังไม่ไปน้องๆไปพักก่อนไปซับมันก่อนนิดนึงนะครับน้องๆข้างหลังเนี่ยเขามีเวลาออกมาแล้วโดนสปอตไลท์เนี่ยเขาจะมีคนไปซับมันข้างหลังนะครับแต่นี่อยู่ข้างหน้าทั้งวันไม่มีใครซับมีใครจะซับมันให้ไหมครับเดี๋ยวแจกเข็มกลัดอีกอันหนึ่งนะโอ้โหนี่ฉันเห็นเธอควักหนังสือพิมพ์มาเลย เอาละครับเดี๋ยวมีอีกเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องครับนอกจาก